สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับอลินเอมิดาค่ะ
และตูนธัชพล ชุมดวง
ในรายการ
Food 4 U รายการที่มีครบทั้งสาระบันเทิงและความอร่อยอร่อยครับผม ช่วงต่อไปช่วง Food Fit นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะมีเมนูเพื่อสุขภาพอะไรมาฝากกัน แล้วก็ช่วงหลังจากนั้นครับ Food Fun ไปเจอกับพี่โจแน่นอนนะครับ พี่โจพาไปกินของอร่อย
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นร้านอะไรต้องติดตามดู
แล้วส่วน 7 Minute Meal ค่ะ เป็นช่วงที่ลินชอบมาก เพราะว่าลินจะได้กินอาหารอร่อยอร่อยฝีมือเชฟตูน
ตลอด
ว่าแต่วันนี้ทำอะไรคะ
<laughs> วันนี้นะครับเมนูเกี๊ยวทอดไส้ปลาแซลมอน
โอ้ยท้องหิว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 
อีกแล้ว นะเดี๋ยวติดตามดูกันให้ดีนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปอยู่กันก่อนเลยในช่วง Food Fit ครับ
อยู่ในช่วง Food Fit กับเอลินนะคะ และคุณณวราเปลี่ยนบุญเลิศหรือว่าเชฟเน็ตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วต้องมีเมนูเด็ดๆมาฝากเอลินและก็คุณผู้ชมแน่เลย
ค่ะ วันนี้เป็นเมนูของโปรดของเน็ตด้วยนะคะเป็นอาหารเป็นคำๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวลุยสวน นอกจากผักเยอะแล้ว น้ำจิ้มเขาก็ต้องเด่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อสัตว์ข้างในเนี่ยเราจะใช้เป็นปลานะคะ วันนี้เราจะใช้ปลาช่อนนะคะถ้าเราไม่ชอบทานปลาจะเปลี่ยนเป็นเนื้อกุ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาง่ายๆก็คือเป็นปลาทูน่ากระป๋องก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งวันนี้เราจะนำปลาช่อนสดๆเนี่ยมาทอดก่อน ทอดให้กรอบให้เหลืองนะคะ
ค่ะ
มันจะได้ไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็เอาไปืผัดกับเครื่องทั้งหลายแหล่
อ ม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้มีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
กระทะเราร้อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทอดปลา ทีนี้เคล็ดลับเวลาทอดปลาไม่ให้ติดกระทะเนี่ย
อืม
เราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ
น่ารักอันนี้ลิเพิ่งรู้
ตอนเด็กๆเวลาทอดปลาเป็นตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะให้ใส่เกลือลงไปในน้ำมันด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ใส่ลงไปเลย เราจะระวังกระเด็นนิดนึง
ว้าว ปลาชนิดไหนเขามีความคาวกว่ากันนะคะ
คือปลาน้ำจืดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีกลิ่นคาวได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันอยู่ในโคลนอยู่ในอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
ถ้าเราล้างไม่ดีเนี่ยกลิ่นมันจะขึ้น หรือบางทีถ้ามันไม่สดเนี่ยกลิ่นมันก็จะขึ้นเหมือนกัน
อือหือ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากซื้อของสดแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยเราก็ล้างด้วยเกลือ คือเอาเกลือเนี่ยถูที่
ค่ะ อ๋อด้วยเกลือ
ตัวผิวปลา เพราะว่ามันจะมีพวกเมือกพวกอะไรอยู่เวลาเราซื้อปลาดุกปลาช่อนอะไรเงี้ยค่ะล้างแล้วก็ล้างผ่านน้ำให้สะอาดอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันหมดเมือืกเท่านี้กลิ่นก็จะลดลงไปแล้ว
ค่ะ อ ม โอ้ดีได้เคล็ดลับด้วยในวันนี้
นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มร
ค่ะได้ค่ะ
อกันไหมคะ นะคะ
อืม
โอเคก็คือทุกอย่างเนี่ยเราจะคนผสมกัน
ค่ะ อะไรบ้างคะ
เดี๋ยว ค่ะ ได้ทุกอย่างเลยผสมรวมกันเลย มีน้ำมะนาวนะคะ น้ำตาล
แป้ง อันนี้เยอะหน่อย
ค่ะอันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ
ค่ะ กับอันนี้น้ำส้มสายชู
ถ้าเรานั่นเราใช้น้ำปลาก็ได้น้ำส้มสายชู
เกลือ และพริก
แล้วก็พริกค่ะ
นี่ อื้อหือ
ง่ายเนาะ น้ำจิ้ม
แซ่บเลยอ่ะนึกถึงน้ำจิ้มที่แบบมีพริกแล้วมีความเปรี้ยวมีความเค็มนะคะ
ใช่จะเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราปล่อยให้เขา
ทิ้งเขาไว้ก่อนได้
ใช่ทิ้งเขาไว้ก่อนได้เรามาเตรียมผัด เครื่องไส้รอไว้ก่อนพอนี้เหลืองปุ๊บเราก็เอาปลาลงไปได้เลยค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ ค่ะ
เดี๋ยวเนทให้คุณ เอลินบรรเลงเลยเนาะ
ได้ค่ะนะคะอันนี้ไฟแรงมากน้อยแค่ไหนคะ
ดีไหมคะ ไฟกลางๆก็ได้ค่ะโอเค
กลาง
ทีนี้เนทก็จะตักเอาน้ำมันเฉพาะน้ำมันที่ทอดปลาเนี่ยแค่ประมาณสัก2ช้อนนะคะ
อือหือ
ไม่เยอะมากโอเค พอกระทะเราร้อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใส่เครื่อง ที่เราโขลกใช่ก็คือ
ที่โขลกไว้อ่ะย้ำอีกทีมีอะไรบ้าง
มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะเหมือนที่เราเรียกในอาหารไทยว่าสามสหายเนาะสามเกลอสามสหายนี่แหละเป็น
ค่ะ <laughs> ใส่ปุ๊บหอมปั๊บ
ใช่ใส่ปูหอมปั๊บใส่ในหมูทอดก็อร่อยนะคะ อันนี้
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วพอ
ใส่หมดเลยไหมคะ
รากผักชีใช่ค่ะใส่ได้หมดเลยมีแครอทนะคะ
แครอทเขาค่อนข้างหั่นเป็นชิ้นเล็กมากนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยมันจะสุกยากแล้วก็เวลาเราทานเวลาเราเอาไปห่อเนี่ยมันจะแข็ง ถ้าเราจะให้ช่วยให้สุกเร็วขึ้นเราจะใส่น้ำซุปนะคะ พอเรารู้ว่าแครอทเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลย ตามด้วยเครื่องปรุงรสนะคะทั้งหลายแหล่ก็คือน้ำตาล
ค่ะ
อันนี้ซีอิ๊วขาว นี้เป็นซอสปรุงรสนะคะ สด
แล้วการห่อแบบนี้เราควรจะเลือกแป้งบางหรือแป้งหนามันถึงจะอร่อยกว่ากัน
เน้นว่าแป้งบางอร่อยกว่าใช่เพราะเราเน้นแบบผักแล้วก็ปลาข้างในค่ะ
แป้งบาง ค่ะแต่เวลาห่อก็ต้อง ระวังหน่อย
ใช่ค่ะระวังแตกใช่
มันจะแตกง่ายกว่า นี่ เรียบร้อยกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนปลาช่อนนั่นเอง ขอบคุณเชฟเน็ตมากเลยที่มาแนะนำเมนูอาหาร create เมนูอาหารใหม่ๆให้เราได้ทำกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Food Fun วันนี้นะครับอยู่กับผมโจ ภาณุพลนะครับลงมาจากทางลงรถไฟฟ้าทองหล่อตรงนี้นะฮะหัวมุมนี่เลยนะครับเจอร้านนี้ครับ Sit and Wonder ครับ ก็เรียกว่าเขาชวนขนาดนี้นั่งและ เรียกว่าประหลาดใจไปกับอาหารข้างในดูซิว่าจะทำให้ผมประหลาดใจได้มากน้อยแค่ไหนตามมาเลยครับ เอาละครับตอนนี้ผมนั่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะประหลาดใจไปนะฮะกับ Sit and Wonder นะครับอยู่กับเจ้าของร้านนะครับ คุณวัชรพลขวัญอ่อนนะครับ คุณนัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียกว่า
ครับผม
มานั่งในร้านเรียบร้อยตรงนี้บรรยากาศร้านเฮ้ย สวยมาก อันนี้คือ ออกแบบคิดแบบอะไรยังไงเองครับ
ออกแบบเองครับแล้วก็รูปส่วนใหญ่ก็จะรูปถ่ายเองหมดเลยครับ
อ๋อนี่อ๋อคือคุณนัทเป็นตากล้องด้วยเล่นกล้อง
ครับผม ชอบครับชอบครับผม
ชอบเล่นกล้องแล้วก็ ร้านเปิดมาปีกว่าๆแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วทำไมถึงมาเป็น Sit and Wonder
พอดีพี่สาวพอมีความรู้เรื่องอาหารบ้างครับ
ครับ
แล้วก็พี่สาวเคย ใช้ชีวิตอยู่นิวยอร์กสักช่วงประมาณหนึ่งก็เลยเหมือนกับพอจะรู้วิถีชีวิตของที่นู่นว่าเขาอะไรยังไงแล้วก็เอามารวมกับที่เรามีคืออาหารไทยครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ทำเป็นร้านที่สไตล์ที่ต่างชาติชอบนั่ง
สถานที่ตรงนี้นะฮะ มาง่ายมากนะครับ
<laughs> ครับผม
หัวมุมเลยนะครับหัวมุมของทองหล่อ
ครับ
นะครับสถานีทองหล่อเอางั้นเดี๋ยวให้คุณนัทบอกดีกว่าเพราะถ้าลงมาจากสถานีทองหล่อต้องลงแล้วเดินมายังไง
ครับผมก็เดินเข้ามาในซอยทองหล่อครับผมแล้วก็ เข้ามาร้านจะอยู่ขวามือครับ ตรง
ต้องข้ามถนน
ครับผมก็ข้ามถนนข้ามมาครับ
งั้นแล้วเวลาเปิดปิดของร้านครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ร้านนี้เปิดตั้งแต่ 11 โมงครับถึง 5 ทุ่มครับผม
อ๋อโหยาวเลย
ครับผม
ครับผมแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะได้ทานอะไรยังไงบ้างเอ่ยมีอะไรอาหารอะไรมาแนะนำให้ผมกินแล้วเดี๋ยวผมจะได้บอกคุณผู้ชม
ครับผมวันนี้จะมี น้ำพริกปลาทูป่นนะครับแล้วก็ยำถั่วพูครับแล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับลูกค้าต่างชาติจะชอบ
มาพร้อมแล้วอาหารตรงนี้นะครับก็ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนดีแล้วที่สำคัญจะบอกว่าจัดจานจัดอาหารมาด้วยความประณีตมากนะครับสวยมากเลยนะครับผมเข้าใจแล้วมันเหมือนกับว่าเวลาชาวต่างชาติเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาเห็นโอ้โห มัน Sit แล้วก็ Wonder จริงๆมันแบบอ๋อมีทั้งไก่ผัดเม็ดมะม่วงอยู่ในสับปะรดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวจานของ ยำถั่วพลูนี้นะ ไข่ยังมาตูมโอ้ย เป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศ <laughs> ผมแล้วก็น้ำพริกปลาทูป่นตรงนี้นะครับผมไม่รู้จะเริ่มอันไหนก่อนเอาเริ่มจากอันไกลก่อนนะครับจะได้เห็นกันชัดๆตรงนี้นะครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับนี่ มันจะมีความมันๆวาวๆเข้มข้นเข้มข้น ยิ่งตัวด้านล่างๆตรงนี้นะครับมันจะมีน้ำอยู่นะ มันจะมีน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ตักขึ้นมาพร้อมๆกันแบบนี้นะครับ ราดลงไปบนข้าวหน่อยโอ้ย พอดีเลย เอานี้มา ยำถั่วพลูม รสชาติก็มีความเป็นไทยๆที่ชาวต่างชาติเขาก็จะได้รู้ในความเป็นรสชาติของความเป็นไทยนะครับแต่ว่าก็ <coughs> ไม่ทำให้มันเผ็ด หรือว่าแรงจน ฝรั่งกินไม่ได้ หรือว่าชาวต่างชาติคนอื่นกินไม่ได้นะครับ คราวนี้ดีกว่าน้ำพริกปลาทูป่น เค็มๆหอมๆปลาทู โอเคเลยแล้วก็ จะมีเผ็ดๆตรงปลายนิดนึงไม่เผ็ดมากแต่ว่ามีเผ็ดตรงปลายๆซึ่งถ้ากินไปเรื่อยๆก็จะค่อยๆเผ็ดขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะครับตอนแรกอันนี้จะเป็น เริ่มของความแบบหอมๆก่อน ลุยนะครับ เน้นย้ำอีกทีใครที่อยากจะมาทานแบบผมนะครับที่นี่เลยนะฮะ Sit and Wonder นะครับลงสถานีรถไฟฟ้ามา ทองหล่อสถานีรถไฟฟ้าทองหล่อแล้วก็ข้ามถนนมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเปิดปิด เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มนะดึกๆก็มาได้นะครับก็มาทานกันเอาละครับตอนนี้เวลาที่ผมจะมากินของอร่อยๆแบบ thai ๆแบบนี้ที่ร้าน Sit and Wonder หมดแล้วนะครับแต่ว่าผมยังกินอาหารไม่หมดผมต้องกินต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมไปเจอกับเชฟตูน ที่ในรายการได้เลยไม่รู้ว่าเชฟตูนจะทำอะไรยังไงอร่อยสู้ตรงนี้ได้หรือเปล่า รอติดตามกันแล้วกันครับ
เอาละครับมาเจอกันอีกครั้งในช่วง 7 minutes meal จานเด็ด 7 นาที วันนี้อย่างที่ได้เกริ่นไปกับเมนูเกี๊ยวทอดไส้ปลาแซลมอนนะครับ นะวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะครับนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดที่ผมใช้ในวันนี้ครับมีมายองเนสนะครับมีซอสพริก มีปลาแซลมอนที่สับละเอียดแล้ว ขิงสับละเอียดนะครับต้นหอมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีแผ่นเกี๊ยวส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นแป้งเปียกเอาไว้ทาแผ่นเกี๊ยวให้ติดกันนะครับวิธีทำง่ายตลอดนะครับก็ผมบอกแล้วนะจานเด็ด7นาทีครับนำปลาแซลมอนไปสับให้เรียบร้อย นะครับนำมาผสม กับนี่ครับมายองเนสนะครับหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วย ซอสพริกนะครับเพื่อเพิ่มความแซ่บ เข้าไป นะครับยังไม่พอผมมี ขิงซอยนะครับคือในตัวของปลาแซลมอนเนี่ย เขาจะมีน้ำมัน มีมันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมต้องใช้ขิงเนี่ยลงไปช่วยดับส่วนตรงนั้นนะครับแล้วก็นี่แล้วก็เพิ่มความสดชื่นของต้นหอม ลงไปด้วยนะครับแค่นี้เราก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากัน นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันปลาแซลมอน สับมาให้เรียบร้อย แค่นี้เองนะ ปั๊บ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  แค่นี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมตั้งน้ำมันเอาไว้ ให้ร้อนเตรียมพร้อมที่จะทอดนะครับอันนี้ก็คือไส้ของเรา เสร็จแล้วเรียบร้อยแค่นี้เองไหนดมสิ น่ากิน นะครับแผ่นเกี๊ยว เป็นอย่างนี้ นี่แป้งเปียก แป้งเปียกนั่นเองโอเค ครับผม ทำยังไง ปกติเนี่ยเขาจะใส่ไส้แล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็คือเกี๊ยวเนี่ยมันก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมเนาะก็คือด้วยความที่มันมาอย่างเงี้ยนะครับ นะ เอาละ งี้นะครับเดี๋ยวผมทา แป้งเปียกไปหน่อยหนึ่ง นะครับเขาจะได้ติดกัน นะครับเราก็จะการใส่ไส้ลงไป ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับก็ดูเอาตามไซส์แผ่นเกี๊ยวของเรานะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว จะทะลัก นะ ไม่ดี ปั๊บ นะครับแล้วก็จัดการบีบ ลงขอบให้เขา แนบแน่นสนิทกัน แค่นี้เองนะง่ายมากๆเลยเอาละมา นี้ถ้าใครไม่ชอบเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นปลาอื่นได้ไหมจริงๆก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า ชอบกินปลาอะไรแต่ ถ้าผมแนะนำนะครับถ้าไม่ใช่ปลาแซลมอนเนี่ยแนะนำให้เป็นพวกปลาเนื้อขาวที่เนื้อหนึบๆหน่อย นะครับปลากายอย่างนี้ก็ดีนะครับก็คือเป็นประเภทเดียวกันกับ ปลาที่นำไว้ใช้ทำ ทอดมัน นะครับ เอาล่ะเสร็จแล้วนะครับ หย่อนลงไปเลยหย่อนลงไปเลยเกี๊ยวทอด ทอดทีละน้อยนะครับระวัง เขาจะไอ้นี่เกินไป นะครับ อย่างนี้ทอดให้กรอบ นะครับไส้เนี่ยคือไม่ต้องแบบสุกมากก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆด้วยตัวเนื้อปลาแซลมอนเนี่ย เราสามารถกินดิบได้ นะครับคือถ้าสุกเกินไปเนี่ยปลาแซลมอนก็ จะแข็งอีกนะครับอันนี้เนี่ยเรา อารมณ์แบบว่าเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่น นะครับไม่ต้องกลัว ปลาแซลมอนกินดิบได้ นะครับแต่ว่าเวลาซื้อต้องเลือกซื้อเกรดที่ เขาสามารถกินดิบได้นะครับระวังนิดนึง เนี่ย ร้อนนี้สวยกว่าเดี๋ยวร้อนนี้ขึ้น โอเค ตาดาดาหน้า นี้นะครับอันนี้ก็สามารถทำเก็บเอาไว้ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเป็นสไตล์เกี๊ยวทอดจะนำไปเป็นเกี๊ยวน้ำได้ไหมก็ได้เหมือนกัน นะครับไม่ผิดกฎนะครับ เกี๊ยวน้ำก็อร่อยดี นะให้สีเขาแบบอย่างเงี้ย กรอบๆนะครับโอเค แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ เรามาซับมันเขาออกนิดนึง แล้วก็เวลากินเนี่ยกินคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยหรือน้ำจิ้มไก่อย่างนี้ก็ได้ อร่อยเหมือนกัน โอเค เสร็จแล้วครับผมนี่ก็คือเกี๊ยวทอดไส้ปลาแซลมอนนะครับน่ากินจังเลย โอ้ว้าวเสร็จแล้วเกี๊ยวทอดไส้ปลาแซลมอนแม่ดูน่ากินนะครับ อะไร
แมวต้องกินปลา
อ๋อเหรอรีบเลยนะครับรีบเลยรีบเลย
รีบเลย ว้าวกรุบกรอบ
นะครับระวังร้อนด้วยนะครับ
ค่ะนี่น้ำจิ้มไก่เนาะ
ใช่แล้วนะครับน้ำจิ้มไก่แต่ว่ากินกับเกี๊ยวปลาแซลมอน
<laughs> นี
นะนี่ก็เป็นวิธีการทำแบบ
่
ง่ายๆก็เหมาะสำหรับเป็นของว่าง นะครับ อาหารยามว่างกินช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยครับผม
แต่มันหนักไปทางของคาวเนาะมันจะมีความเค็มๆ
ใช่ ครับผม นั่นแหละก็จะมีความเค็มๆมันๆของปลาแซลมอนอยู่ด้วย
ค่ะ ความกรุบกรอบนะ
นะ ใช่แล้วครับผมก็ลองไปทำทานดูนะครับทำง่ายๆแต่อร่อยแน่นอนภายในเวลาแค่7
ค่ะ
นาทีเท่านั้น
ค่ะแต่วันนี้เวลาของเราหมดแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่กับรายการ
Food for you
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ